อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาและนั่งลงสงบจิตสงบใจที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน สำหรับในเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะเข้ามาและคุกเข่าลงสารภาพ บาปต่อพระองค์ก่อนที่ จะรับฟังขอให้ทุกคน สารภาพบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลังรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้ลงทำผิดต่อพระองค์และผู้อื่นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 6 มกราคม <coughs> ขอโทษนะคะ เราสามารถขออภัยค่ะพระองค์ทรงตรัสว่าเราสามารถทำสิ่งสารพัดได้มากยิ่งกว่าที่เจ้าทูลขอหรือนึกคิด จงเข้ามาเฝ้าเราด้วยความหวังและด้วย รู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่จะทำไม่ได้ จงทูลขอให้พระวิญญาณของเรา ครอบครองความคิดของเจ้า เพื่อที่เจ้าจะสามารถมีความเข้าใจในเราได้ ลูกเอ๋ยอย่าท้อแท้หรือกังวลใจในคำอธิษฐานของเจ้าที่เรายังไม่ตอบตอนนี้เวลาจะเป็นเหมือนครูที่ช่วยสอนให้เจ้ารอคอยและวางใจในเราแม้ในความมืดมิด ยิ่งเหตุการณ์เลวร้ายเท่าใดเจ้าก็จะยิ่งเห็นความยิ่งใหญ่ของเราในสถาน นมัสการเหล่านั้นมากยิ่งขึ้น จงมอง ว่าเหตุการณ์ต่างๆเป็นโอกาสอันดีที่จะช่วยให้เจ้าเห็นถึงการช่วยเหลือและความยิ่งใหญ่ของเราแทนที่จะกุ้มใจหรือกังวลเพราะความทุกข์เหล่านั้นจงเปิดตาใจและความคิดของเจ้าให้กว้างด้วยคอยดูสิ่งที่เราจะทำในชีวิตของเจ้าเถิดอาเมน ให้เรามา ฟังในข้อพระคำ เอเฟซัสบทที่3ข้อ20 21ขอให้พระเกียรติมีแต่พระองค์ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้มากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิดโดยฤทธานุภาพที่ทำกิจอยู่ภายในเราขอให้พระเกียรติจงมีแต่พระองค์ในคริสตจักรและในพระเยซูคริสต์ตลอดทุกชั่วอายุคนเป็นนิจอาเมน โรมบทที่8ข้อ6การเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตายและการเอาใจใส่พระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข อิสยาห์บทที่40ข้อ30ถึง31แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อย และชายฉกรรจ์จะล้มลง ทีเดียวแต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ย วิวรณ์บทที่5ข้อ13แล้วข้าพเจ้าได้ยินเสียงที่ทรงสร้างทั้งหมดทั้งในสวรรค์บนแผ่นดินโลกใต้แผ่นดินโลกในมหาสมุทรและทุกสิ่งซึ่งอยู่ในที่เหล่านั้นร้องว่าขอให้คำสดุดีพระเกียรติพระสิริและอานุภาพ จงมีแต่พระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งและแต่ พระเมโปดกตลอดไปเป็นนิจอาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรง ห่วงใยดูแลลูกทุกคนคอยปกป้องคุ้มครองทุกอย่าง ให้กับพวกเราพระองค์ได้ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยอย่าท้อถอยหรือกังวลใจในคำอธิษฐานของเจ้าที่เรายังไม่ตอบในตอนนี้เวลาจะเป็นเหมือนครูที่ช่วยสอนให้เจ้าคอย รอคอยและวางใจในเราแม้ในยาม แม้ในความคิดมืดมิด ยิ่งเหตุการณ์เลวร้าย เท่าไหร่เจ้าก็จะยิ่งเห็นความยิ่งใหญ่ของเราในสถานการณ์เหล่านั้นมากยิ่งขึ้น อาเมนพระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในเวลาของพระคริสต์ทรงลิขิตชีวิตลูกตามน้ำพระทัย ขอโปรดให้ลูกเรียนรู้ว่าตราบที่ลูกเดินในมังคาดวงชีวา อยู่ในเวลาของพระองค์ ในเวลาของพระเจ้าทรงเฝ้าดูชีวิตลูกทุกคนอยู่ในน้ำพระทัยโอ้พระเจ้าลูกทุกคนขอมอบใจมอบถวายชีวิตทั้งกายเพื่อจะได้อยู่ในเวลาของพระองค์ อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอฝากชีวิตไว้กับพระองค์ที่พระองค์จะทรงเมตตานำพาให้ลูกทุกคน เดินไปกับพระองค์ที่จะ ไม่ทอดทิ้งพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตาอย่าได้ทอดทิ้งลูกพระองค์เจ้าข้าสำหรับเวลานี้ลูกทุกคนขออธิษฐานทูลต่อพระองค์ที่ลูกทุกคนได้มีความรักความห่วงใยต่อประเทศไทย ของ ลูกขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศไทยให้หลุดพ้นจากภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยเถิดขอให้ ผู้ที่ได้รับภัยจากธรรมชาติบ้านเรือนเสียหายอดอยากขอพระองค์ได้ทรงเมตตาเยียวยารักษาฟื้นฟูจิตวิญญาณให้กับเขา และให้เขาได้มีทรัพย์ที่จะซ่อมแซมบ้าน ที่จะไม่มีปัญหาใดๆขอให้รัฐบาลได้เห็นความทุกข์ของเขาที่จะช่วยเหลือเขาด้วยเถิดและขออย่าให้ อุทกภัยได้เกิดขึ้นอีกเลยและขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองให้ องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเชื้อพระวงศ์ทุกๆพระองค์ที่จะรักคนไทยช่วยเหลือสนับสนุนในการ ปกป้องคุ้มครองประเทศ ให้ได้รับสันติสุขด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้ สงครามระหว่างกัมพูชากับไทยที่จะจบสิ้นลงที่จะไม่ให้ ประเทศหนึ่งประเทศใดต้องเสียชีวิต เพิ่มขึ้นพระองค์เจ้าข้า ลูกขอให้พระองค์นั้นได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองประชาชนคนไทยชายแดน เขมรพร้อมทั้งทหารที่ไปป้องกันให้แคล้วคลาดจาก การสู้รบสงครามที่จะไม่มีใครเจ็บใครป่วยใครตายอีกให้ทุกอย่างสงบลงด้วยเถิดและลูกขอ ฝากประเทศ อิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับประเทศอิสราเอลปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆโดยเฉพาะสงครามก็ให้ยุติลงด้วยเถิดขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับประเทศสหรัฐอเมริกาขอพระองค์ทรงให้สติปัญญากับประธานาธิบดีทรัมป์ที่จะนำประเทศ ไปสู่ความสันติสุข ขอให้สิ่งร้ายๆที่จะเกิดขึ้นอย่าได้เกิดไม่ว่าจะรัฐหนึ่งรัฐใด ที่มีภัยจากธรรมชาติขอให้หายไปและให้ ทุก รัฐได้ประสบความสุขความสำเร็จ ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถ ช่วยได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวขอได้โปรดเมตตาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อลูกฟังคำอธิษฐานของลูกๆทุกคนตลอดมาพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลลูกไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบทดแทนหรือชดใช้พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ และสรรพสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตา รับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกนำมาถวายด้วยเถิดและลูกขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา กราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ